จัดฟันแล้วหน้าเปลี่ยนไหม จัดฟันแล้วหน้าเรียวไหม คำถามคาใจของใครหลายๆคนใช่ไหมคะ คีย์ที่หนึ่ง หน้าจะเปลี่ยนไหม ขึ้นกับลักษณะการสบฟันของคุณ มันไม่ได้ขึ้นกับชนิด ราคา หรือยี่ห้อจัดฟัน คีย์ที่สอง คนที่ฟันหน้ายื่นออกไปมาก แล้วตอนจัดฟันน่ะคุณหมอแนะนำให้มีการถอนฟันร่วมด้วย โอกาสที่จัดฟันเสร็จแล้วหน้าจะเปลี่ยนจะมีสูง แต่ในทางกลับกันคนที่ฟันซ้อนเกเล็กน้อย และตอนจัดฟันก็ไม่ได้ถอนฟันอะไรเลย โอกาสที่จัดฟันเสร็จแล้วมันก็จะหน้าเหมือนเดิมอ่ะ มันก็มีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน มันก็ไม่ใช่ keyword ของการจัดฟัน ประเด็นของการจัดฟันมันอยู่ที่เรื่องของการใช้งาน ฟังก์ชันการใช้งาน เช่น ถ้าคุณมีฟันซ้อนเกแบบเนี้ย คุณจะเคี้ยวได้ลำบาก แต่ในขณะที่คุณจัดฟันเรียบเรียงตัวสวย คุณจะเคี้ยวได้ดีขึ้น หรือคุณจะมีฟันเรียบสวยแล้วยิ้ม หรือทำความสะอาดได้ดีขึ้น ประเด็นของการจัดฟันเนี่ยมันมีแค่นี้ แต่การที่หน้าเรียวหรือไม่เรียวมันเป็นผลพลอยได้ ซึ่งอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คาดหวัง อย่าไปคาดหวังว่าหน้าต้องเรียว เพราะคาดหวังมากมันก็จะผิดหวังมาก มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูเคสบ้าง เคสที่จัดฟันแล้วหน้าเปลี่ยนเป็นยังไง เคสเนี้ยเขาฟันหน้ายื่นเยอะ พอเขาสามารถที่จะทำให้ฟันหน้ามันตั้งตรงมากขึ้น ริมฝีปากมันก็ตามเข้ามา เพราะฉะนั้นพอมองด้านหน้าเขาก็เลยเหมือนกับมีจมูกโด่งขึ้น แล้วก็มีคางมากขึ้น มันก็เลยคล้ายๆกับว่าหน้าเขาเรียวขึ้น แต่ทั้งที่จริงแล้วจมูกกับคางเขายังเป็นอันเดิมค่ะ ทีนี้ถ้าเราเป็นเพื่อนกับคนไข้เคสเนี้ย แล้วเราไปเจอเขาอีกที เอ้ย ทำไมเหมือนมีจมูกมากขึ้น มีคางมากขึ้น จัดฟันมันช่วยปรับรูปหน้าได้เหรอเนี่ย เขาก็จะคิดไปแบบนั้น แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ก็คิดกันไปเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความกระจ่างกับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าอยากจัดรูปหน้าจริงๆ ศัลยกรรมช่วยได้ค่ะ แต่ถ้าอยากจะช่วยให้ฟันเรียงตัวดีขึ้นใช้งานได้ดีขึ้น จัดฟันช่วยได้ค่ะ คงจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ วันนี้หมอนิดไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย